ต้นฉบับคลิปจากไดโตโมดัจิให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโดกรึบโปรม
ตูดมอลดี้โคตรหอมเลย
ใครอะ
ใครน่ะ <laughs> ในที่สุดก็เจอ พลังแห่งความมืดมันต้องอยู่แถวนี้อย่างแน่นอน
พลังแห่งความมืดบ้าอะไรเผลอเจอ
นี่ฝีมือแกหรือเปล่าเนี่ยอีสาวมีต่อ
บ้าเปล่าไม่ใช่ฝีมือฉันนะเรื่องนี้ฉันไม่ได้เป็นคนทำฉันไม่รู้เรื่อง
แกซ่อนพลังแห่งความมืดจากฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคืออาโซกาทาโนะ
ฮะจาก Star Wars ภาค Rebels นะมั่วแล้วจากภาค Clone Wars ตั้งหาก
หรือว่าจากภาค Infinity War
ไอสัตว์นั่นหนังมาเวลถ้าไม่รู้จักก็ไม่ต้องแถก็ได้นะ
ก็หนังฮีโร่มันหนุกกว่าหนัง Star Wars นี่
ฉันสัมผัสพลังแห่งความมืดได้จากแถวนี้ พลังนี้มันจะแอบซ่อนอยู่ในคนที่มีจิตใจอันดำมืดที่สุดในนี้
คนที่จิตสกปรกที่สุดคาเคียวอินอะไรไม่ใช่กู
คาเคียวอิน
และคนนั้นต้องเป็นคนที่หื่นและ
จังไร
คาเคียวอินชัดๆ
ไม่ใช่กู
พลังด้านมืดชักแข็งแกร่งยิ่งนัก
โอ้จะพลังด้านมืดอะไรพี่ก็ไม่รู้หรอกนะแต่ด้านหลังของน้องนวลนางนี่โคตรจำสมแล้วที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจไดที่ตูดงามที่สุดในจักรวาลเห็นแล้วของขึ้น
โอ้เอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะทำกูกลายเป็น lightsaber ได้ไง
โหอยากจะสู้งั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็เข้ามา
โอ้ยเป็นอย่างที่คาเคียวอินบอกจริงด้วยโอ้แม่เจ้าโตจะงอนได้รูปอะไรขนาดนั้นเห็นแล้วอยากนวดอยากได้เห็นแล้วของขึ้นอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะกูมีหำได้ยังไง
พลังด้านมืดออกมาจากพวกแกสองคนนี่เองเข้ามา
มันท้าเราอ่ะเพื่อน
ไอ้สั่งสอนมันให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่
ช่างมันยังไงคลิปก็ติดเหลืองอยู่แล้วนี่เนาะตามมันเลยอีสาวมีหำ
ได้เลย
เฮ้ยยา <laughs> มีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอ
อย่าแล้วคาเคียวอินถ้าเป็นแบบนี้เราแพ้มันแน่
ไม่เราไม่แพ้หรอกโชว์ให้มันดูเลยถึงพลังที่แท้จริงของมนุษย์สำเรืองแสงนะอย่า
โอ้ เยอะไซยา
อย่า อะเฮ้ยปิดฉากแล้วนะ
เป็นฉากแล้วนะ
อย่างหรอก
อย่า ใช้พลังฟอนจับดาบของเราอย่างนั้นละ
ละหรือว่า
ใช้แล้วนี่คือท่า
บิดพวงสวรรค์ไม่นะ
ขอร้องได้โปรด
ลองสักหน่อยนะ
ไอ้ยะ คิมูจิ
โอ้
ฟินเวอร์
ใช่
เรียบร้อยแค่นี้พลังด้านมืดก็ถูกจัดการแล้ว
ทำแบบนี้มีโอกาสคลิปติดแดงได้เลยนะเนี่ย
แหมพูดไปเรื่อยนะเราทำอย่างคนภาคมันสนงั้นแหละ
ใช่